ทุกคนพี่เจออีกแล้ว โอ้ยวันนี้มาทางนี้คุ้มมากเลยอะ เจอแอปเปิล แอปเปิล ต้นนี้นะพี่เคยมาถ่าย ดอกนะ พี่มาตรงนี้นะ ช่วงที่มันดอกเยอะๆเนาะ แล้วก็มีพวก แมงอะแมงด้งอะแมงบ้งอะที่มันทำ รังอะเยอะๆอะ ที่มันแบบเยอะๆน่ะ ตอนนั้นนะดูสิแอปเปิลน่ะทุกคน ครั้งแรกเลยพี่เคยเห็นนะ เนอะแอปเปิลจิ๋วอะพี่ เห็นแต่ตอน เห็นแต่เพื่อนของพี่นะคะ ที่เขาถ่ายให้พี่ดูนะว่าที่เขาอยู่มันมีแอปเปิลจิ๋วนะ พี่บอกเขาว่าพี่ไม่เคยเห็นนะที่นี่ไม่มีนะ ที่นี่ไม่มีเพื่อนบอกว่ามันมีแต่ว่าเธอน่ะยังไม่รู้นะ พี่ก็มาที่นี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะแล้วก็เพิ่งเห็นนะทุกคนดูสิ ปีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วก็คงมีแหละแต่ว่าพี่ไม่ทันได้สังเกตนะ ดูค่ะ ดูลูกของเขาดูข้างหลังโอ้ย ดูสวยปะ สวยปะ ทุกฉากต้องมีพี่นะ นี่ ดูค่ะ โอ้เต็มเลย เอ้ย น้ำปลาหวานต้องเข้าละพริกน้ำปลาพริกเกลือเดี๋ยวชิมดูสิ ครั้งแรกนะอุ้ยตื่นเต้นกินแล้วตุยไหมเนี่ย จะตุยไหม ทุกคน มันหวานมาก มาดูตอแหลไหม ดูจากหน้าตาแล้วมันไม่น่าจะหวาน มันไม่น่าจะหวานแต่ว่า มันเปรี้ยวๆนะคะ มันเปรี้ยว แล้วก็หวาน อุ้ย ตอนนี้เดี๋ยว พี่เข้ายิมเดี๋ยวตอนกลับมาพี่จะ แอบเก็บกลับไปเยอะๆชอบมาก เฮ้ย แอปเปิลเปรี้ยวต่อไปไม่ซื้อแล้วเด้มาเด็ดเอาที่นี่เด้ นี่นะคะมันเป็นของรีสอร์ทนะทุกคน เก็บกินได้ ก็คงจะเป็นอาหารของน้องกวางอะแหละ แต่ก็ นะ พี่มันเป็นคนชอบ เป็นคนที่พวกชอบแย่งอาหารสัตว์ <laughs> นี่นะดู อุ้ย happy ค่ะวันนี้นะ happy มากดู สวยๆเลยอ่ะ อยู่ข้างถนนพอดีเลย ดูค่ะ เห็นนะ กำลังแบบ สวยๆนะ พวงนี้สวยมาก พวงนี้เฮ้ยเห็นบ่ พวงนี้สวยมากถ่ายรูปกัน พวงนี้สวยมาก อดใจไม่ได้ละพวงนี้ เก็บเลย 4 ลูก เก็บเดี๋ยวนี้ ดู โอ้ยทุกคน ดูสิคะ ถ่ายรูป สวยมาก โอเค ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวพี่จะมาเก็บ เดี๋ยวไปเข้ายิมก่อนนะ ตอนนั้นอ่ะพี่ถ่ายรูปนะคะ พี่คิดว่ามันเป็นสาลี่นะ ต้นแพรอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีแต่ดอกอ่ะไม่มีผลอ่ะเนาะ พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นต้นแอปเปิลน่ะ ดู แล้วคนที่นี่เขาไม่กินนะคะ เขาไม่กิน แบบ เล็กๆแบบเนี้ย เขาไม่กินนะ เสร็จฉันจะมาที่นี่ทุกวัน ไม่ไปละยิมข้างบน แล้วลงมาที่นี่แหละ เก็บวันละนิดวันละหน่อย <laughs> ดู อยู่ไหนต้นอยู่นู่นนั่นไงนั่นไง ฉันจะจำเธอ เอาไว้ ไปละไปละใกล้ถึงละใกล้ถึงยิมแล้วนะคะ นี่ หลายคลิปเลยวันนี้ นะ โอเคไปแล้วนะ